สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่ในเกม Among Us นะครับซึ่งวันนี้นะเราก็มีแขกรับเชิญมาเล่นกับเรานะครับผมก็จะมีเป็นพี่เมย์ Straycatt นะครับก๊อป Golffunlee แล้วก็ปอนซิตนะครับแล้วก็กุ๊ป BishamonZ มาดูกันเลยทุกคนว่าในห้าคนนี้นะครับผมใครจะตอบเก่งที่สุดโอ๊ยไม่เอาไม่พูดคำหยาบใครจะโกหกเก่งที่สุดแล้วกันทุกคน เฮ้ยมาถึงได้เป็นเลยทุกคน cooldown เยอะด้วยนะผม cooldown การฆ่านะก็จะประมาณเท่าไหร่นะห้าสิบห้าวินาทีนะครับ เป็นอะไรที่ยาวนานสุดๆเลยนะครับ เราแกล้งก่อนแกล้งมาทำไฟกันเฮ้ยไม่มีใครมาทำไฟเลย มีใครไหมมาทำไฟสักหน่อยมา อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ <laughs> กดเองทำเองรู้สึกว่าตอนนี้จะยังไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนะครับอยู่ที่ไหนกันเอ่ยเอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้หนึ่งคน เราปิดประตูเลยฆ่าไปครับ มานี่ห้องไฟ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันรู้ปะเนี่ยว่าไงเพื่อนปอนซิตประตูมันปิดอะออกไม่ได้ โอเคจะแก้ตัวไงดีบอกว่าเดินมาจากฝั่งขวาแล้วกันแล้วเข้าไปในห้องไฟตามปอนไปอยู่ปิดประตู security ไว้ โอเคไม่อยากไปเดินใกล้แถวนั้นอะ เดี๋ยวมันจะโดนอะปิด เรียบร้อยโดนเจอละ อะไรครับ
อ๋อ ปอปอปอทำตัวแปลกๆนะ
อะไรแปลกๆอะไร
เจอศพที่ห้องไอ้นี่ ห้องวงจรปิด ผมไปที่ห้องไอ้นี่ ห้องซ่อมไฟ เข้าไปดูว่าใครซ่อม แต่ผมไม่เห็น ผมก็เลยเดินไปดูข้างหลัง
พี่ พี่ซ่อม
เออ แล้วปอก็ไปข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลังไหนเออใช่ตอนแรกเออตอนแรกซ่อมก่อนแล้วก็เดินไปข้างหลัง
เออ
แล้วก็ออกมา
อ๋อ ผมเดินเข้าไปซ่อมใช่ไหม ผมเดินไปข้างหลัง ตอนแรกผมไม่เห็นอปอ ผมไม่รู้ว่ามันมืดหรือว่าอะไรนะ แล้วพอผมเดินออกมา ผมก็ประตูมันก็ปิด ผมกับอปอก็อยู่ด้วยกัน
ใช่
จากนั้นผมก็เดินไปแอดมิน อปอก็ไปกับผมด้วยใช่ไหม
อา อา
แล้วพอผมไปดูกล้องผมเห็นคนยืนอยู่นิ่งๆที่ห้อง security ผมก็เลยคิดว่า เออ นั่นแหละต้องมีศพแล้ว ผมก็เลยลองเดินไปดู แล้วผมก็เจอ
ไอตอนแรกที่พี่เข้าไปกับปอนพี่เดินตามตูดปอนอยู่นะปอนไม่เห็นเหรอ
ฉันน่ะเห็นอยู่ไอ้ปอเดินตามไอ้ปอนเข้าไป
ผมเดินตามปอนตั้งนานแล้วนะ
ในห้องไฟใช่ไหม
ไม่แล้วปอไปอยู่ไหนมาก่อนหน้าเนี้ย
ก่อนหน้านี้ผมไปซ่อมไฟมาไม่มีใครไปซ่อมไฟเลยพอผมซ่อมเสร็จผมก็เดินไปฝั่งฝั่งขวาแล้วผมก็เดินเจอไอปอนผมก็เลยเดินตามเข้าห้องไฟ
เดินไปฝั่งขวาจะไปทำอะไร
ทำ quest
<chuckles> quest ตรงไหน
quest ไอ้เนี่ยต่อ
แล้วพี่เมย์กับกุ๊กอะ
ต่อไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงที่มันจะเป็นที่บังคับเครื่องยนต์น่ะด้านขวา
แล้วพี่เมย์กับกุ๊กอะ
กูก็อยู่ในห้องแอดมิน
พี่อยู่ Navigation
แอปพลิเคชันมันก็มีท่อนะ
หืม <chuckles>
เอาสักคนแล้ว
ผมอยู่ฝั่งขวา ตายห้องกล้องไม่ใช่เหรอ
โหวตสักคนไหม โหวตสักคนไหม
มันไกลไป
อ่ะผม skip แล้วกันครับ โอ้ใครโหวตผมวะเนี่ยคุณคิดผิดแล้วผมบอกเลยเราจะเดินไปฝั่งขวาก่อนทำ quest quest ขวามีอะไรทำบ้างนะเอา ทู โอ เอ โอ ทู สวัสดีครับ ผมกำลังทำอยู่นะฮะ โอเคมาแล้วมาแล้ว สวัสดีพี่เมย์ สี่ เขาจะสงสัยผมไหมวะคือแบบว่ายืนนิ่งนานมากเลยนะเฮ้ยเราก็แกล้งบอกว่าเราเพิ่งเดินมาถึงดีเออเนาะ กำลังกดอยู่เออ นี่คือวิธีที่เนียนที่สุดแล้วไม่มีใครเนียนเท่านี้มาก่อนผมบอกให้สวัสดีปอน ไอปอนนี่สงสัยผมอยู่นะครับแล้วก็มีอีกคนที่สงสัยผมเหมือนกันมีสองคนที่โหวตผมนะแต่ว่ายากมากทุกคนเล่นห้าคนเนี่ย เฮ้ยเราอยู่ห้องแอดมินเราอยู่ห้องแอดมิน สวัสดีเพื่อนถ้าไปเจอศพเนียนไหมและไอปอน
ผมก็เป็นอปอนะแถมปิดประตูตามทางด้วยนะป้องกันไม่ให้ใครมา
จบแล้วไอปอนเนียนเหลือเกินเนียนจริงๆ
ไอ้โคตรเนียนอ่ะเฮ้ย
เนียนจริง
เนียน เป็นเนื้อเดียวกันเลย <chuckles>
อ่า
เห็นไหม เร็ว
โอ้เล่นโคตรยากเลย ยากจริงห้าคนน่ะยากมาก โอเค เราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยมาถึงนี่แบบกดฉุกเฉินเลยว่ะ เฮ้ยทำไมเขาเอาจังสี่เจ็ดสี่สามห้า มีคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยกรุ๊ปนี่ว่ะกรุ๊ปมันยืนทำอะไรครับส่วนมากคนที่เดินแบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำนี่คือน่าสงสัยอยู่นะ ผมจะเดินไปห้องกล้องวงจรปิดแล้วกันนะไปดูว่ามีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าแต่ต่อสายไฟก่อนแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยมีคนมุดท่อเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้ท่อขยับมาดูก่อนนี่ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองโอเคสีเหลืองพี่เมย์พี่เมย์น่าสงสัยแล้วหนึ่ง พี่เมย์เดินโอ้ยเดิน โอ้ยไม่น่าเดินกลับมาเลยทุกคนคุณผู้ชมโอ้แล้วดูดิอยู่นี่กันสามคน ยืนปาร์ตี้กันหรือไงวะเนี่ยปอนจะต้องเป็นคนที่มาเจอผมคนแรกอย่างแน่นอนแล้วพี่เมย์หายไปโดนจับง่ายแน่นอนบอกเลย
ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
ห้องไฟครับ
อยู่คาเฟ่อะ
ห้องไฟครับผมมาจากแอดมินครับผมตอนแรกเห็นบักบอยอยู่ด้วยกันครับผม
ไม่ อยู่กับใครอะ หมายถึงอยู่ด้วยกันกับก๊บอะนะ
ใช่อยู่กับผมที่ห้องแอดมินจากนั้นผมก็แยกกัน
มีใครน่าสงสัยไหมครับ ผมไม่รู้ว่าสงสัยใครดีอะ ไม่กุ๊กก็พี่เมย์อะ
อ๋อ
ผมมีแค่เนี้ยแหละ
เออยู่ไหนครับไอ้ก๊อฟมึงปะ
<chuckles>
อืม
เนี่ย
ไม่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 
ผมคิดว่าไม่นะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะ
เชื่อใจผมเถอะถ้าถ้าถ้าเป็นนะกูเชือดไปนานแล้วเว้ย
บรูบรู
<chuckles>
อยู่ด้วยกันนานมาก เฮ้ย cooldown อยู่หรือเปล่า cooldown ตั้งนาทีหนึ่งนะเนี่ย
อ๋ออ๋อไม่ใช่
Map
ไอเซตมึงไงเซต
เออ
เฮ้ย ผม
มึงอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่กับก๊อฟตลอดไง
ไม่ก่อนหน้านั้นมึงทำอะไรมา
ก็ต่อไฟในห้องไฟ
กูก็ไปห้องไฟมาทำไมกูไม่เห็น
อ่า
อ่า
เอาว่ะ ตึงว่ะตึงว่ะทุกคนตึงครับตึงมากครับเราก็ต้องเป็นผีแล้วก็ทำ
เรียกโหวตไม่ทัน
quest ต่อไปตามติดชีวิต impostor <laughs> เขาเดินมานี่นะครับเขาก็แกล้งมาทำ quest ซะหนึ่งที คุยอย่างมุดไปหนึ่งทีว่ะเอาว่ะต้องขึ้นมาห้องใดห้องหนึ่งแน่นอนไม่มีซิดอยู่ในห้องนี้ครับ <laughs> ซิด <laughs> ซิดจะเป็นลายต่อไปหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีชอบอีกใจกูมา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 เฮ้ยกูไม่เห็นเนาะเฮ้ยเห็นแล้วกูบอกว่าเห็นแล้วเออ
รู้ รู้เลย ชัดเลย
มีอะไรจะสั่งเสียไหมเจ๊
ใช่ หวังว่าพี่เมย์จะถูกต้อง อา <chuckles>
มันพอมันวงสังเขปมันน้อยลงแล้วมันจะแบบ
เออ
เง
เออเออทำทำทำ
้
ขอบคุณที่เดินมาตอนแรกกูคิดว่ามึงไม่เห็นแล้วนะ
เออตอนแรกเหมือนจะเดินผ่านไอ้กรุ๊ป
<chuckles> ไม่เดินผ่านมาเนี่ย
เดินหาอยู่เห็น report แล้วแต่เดินหาอยู่
และไอ้กรุ๊ปเดินมาตอนพี่เมย์ฆ่าเสร็จพอดีด้วยนะ
เออ
ทำ quest ไปแล้วก็รอโดนฆ่าเอา เราไปตามสืบกันว่าใครเป็นคนฆ่านะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้กันนะแอดมิน โอเคแยกย้ายกันอยู่ไว้ตอนนี้มีคนอยู่ weapon คนหนึ่งเดินมานี่ cafeteria แล้วก็คงไป Upper Engine ใช่ไหมเฮ้ยนี่ไง Upper Engine มีสองคนโอเคไปดูก่อนเฮ้ยมีปิดไฟว่ะยูฮูมีคนซ่อมไฟเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่า Upper Engine นี่น่าสงสัยครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนหนึ่งตายหรือเปล่า ฆาตกรไม่น่าฆ่าเร็วขนาดนั้นนะเพราะว่าฆ่าเร็วมันน่าจะดูน่าสงสัยอยู่นะทุกคน ดูกล้องอุ้ยมีคนนี้หนึ่งคนไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟดูกล้องอยู่ครับซิดเดินมา มีคนหนึ่งที่หายไปนะก็คือไม่ใช่คนหนึ่งสองคนที่เรายังไม่เห็นคือตอนนี้ก็คือกุ๊บกับพี่เมย์นะครับสองคนนี้ก็น่าสงสัยอยู่นะ พี่เมย์ทำอะไรครับแกล้งปะเนี่ยแกล้ง quest ปะเนี่ยฮะสวัสดีเพื่อนก๊อฟ เราอยู่กันสามคนนะ เฮ้ยแต่ดูก๊อฟทำ quest เร็วๆเว้ยมีแผนอะไรหรือเปล่าในหัวนายเนี่ย นายใช่ใช่ไหม Impostor ใช่ไหมนี่มันฆาตกรไฟดับปะเนี่ยดับไฟอย่างบ่อยเดี๋ยวเราเดินไปซ่อมไฟก่อนครับบางทีเราอาจจะโดนฆาตกรล่อก็ได้นะล่อให้เราไปซ่อมไฟหลังจากนั้นก็เพลิบ มีคนหนึ่งซ่อมกับเราเหรอ โอเค ฆ่าไหมฆ่าไหมปอนฆ่าพี่ไหมปอนเฮ้ยไปทำกันหน่อยนะ เหลือกี่วิสิบสองวิ ทันปะวะโอเคโหตกใจหมดนึกว่าจะไม่ทัน อืมโอเคมีคนตายแล้วอย่างวะเนี่ยตอนเนี้ยแต่ห้าคนนี่คือถ้าจบ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเจอแบบแบบเฮ้ยเจอในห้องไอ้นี่ครับดูกล้องวงจรปิดผมเพิ่งเดินไปเจอเขายืนอยู่แล้วกลับมาอีกทีเขาก็ตายไปแล้วอะ
ฆ่าตัวตายครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> อะไรคือฆ่าตัวตาย
มันเกิดขึ้นได้ไงภายในแวบเดียวเองนะสงสัยคนที่แบบซ่อมฉุกเฉินน่ะมีใครไปทำไก่กรุ๊ปบ้าง
ไม่ไม่ไม่ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลย
ผมไปนะก่อนหน้านั้น แต่ว่าพอทำเสร็จก็แยกกันน่ะ
คุณก๊อฟอะไรครับ
อยู่ล่างขวาครับ
คุณไปทำอะไรล่างขวาครับ
ทำ quest สิครับ
quest อะไรครับ
quest ไอ้ที่มันอยู่ในห้องอะไรวะจะจะรู้ไหมเนี่ยมันคือ quest อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก๊อฟก๊อ
<chuckles> เฮ้
เฮ้ย
ฟ
ย ๆ ๆ ไป
เฮ้ย
ไอ้เนี่ย
อธิบายมาอธิบายมาพี่เมย์อ่ะพี่เมย์
อยู่ห้องแอดมินตอนเนี้ย
สีแดงเดินป้วนเปี้ยนไปมาบ่อยอยู่นะห้องกล้องเนี่ย
คือพยายามที่จะสืบไงมากกว่าทำ quest ไง
อือหือ
ใช่เปล่าไม่ใช่มีไม่มี quest ได้ทำอ่ะ
มีเยอะเลย
แต่สงสัยก๊อฟอะอะ
เออผมสงสัยก๊อฟเหมือนกันจริง
อ้าวได้ดิ
เอาว่าเฮ้ย
เอาว่ะ
นายเป็นผู้บริสุทธิ์หรือนายเป็น impostor อย่าบอกนะว่าเฮ้ย
<laughs>
ใครวะโอ้ยฆ่าคนเดียวก็ชนะแล้วเนี่ยฆาตกรเนี่ย ผมไม่ยอมให้ฆาตกรฆ่าอีกรอบหนึ่งเลยครับ
ปอมึงปะเนี่ย
ไม่ผมไม่ใช่ผมว่าไอ้ปอน
ทำไม
เดา
<chuckles> โอ้โฮ ดู ดูใส่ร้ายกันนะ
<laughs>
ก่อนหน้านั้นใครอยู่ไหนบ้างอะ บอกมาเลย
ไม่ได้อยู่ไหนอยู่แต่ตรงกลาง
ก็หมายถึงก่อนที่จะไปเจอศพกรุ๊ป หรืออะไรแบบเนี้ย
แต่ฉันไม่ได้โยกหน้าไปซีกซ้ายเลยนะฉันอยู่ขวาอย่างเดียวเลยอะ
พี่เมย์มันมีท่อทางขวานะ เอาจริง ๆ
ไม่ใช่กูอะที่แน่ๆจริง
แล้วพี่เมย์ยิ้มทำไมฮะพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยทำไม
ก็ตลกพวกมึงเนี่ย
ไอ้ปอนมันดูน่าสงสัยอยู่นะ
ต่อสายไฟเหรอ
ผมทำไอ้แปะมือกับกรุ๊ปอะพอผมแปะมือกับกรุ๊ปเสร็จผมก็เดินขึ้นทางบนไปผ่านเบ็ดเมย์แล้วก็ไปต่อสายไฟที่คาเฟ่จากนั้นอปอก็เจอศพ
แล้วระหว่างนั้นเห็นใครไหมแปะมือ
แปะมือเสร็จกรุ๊ปก็เดินเข้าไปในห้องไอ้นี่ห้องกล้องผมก็เดินขึ้นไปข้างบนเลย
โอเคพี่โหวตละคนน่าสงสัย เดี๋ยวใครโหวตผมใครโหวตผม คนละหนึ่งไง
คนละหนึ่ง
เกินไป เฮ้ย โอเคฆาตกรไม่ยอมฆ่า cooldown ใช่ไหม
คิดว่าคิดว่ามันห้าสิบห้าวิอ่ะ
อ๋อแล้วพี่เมย์ cooldown เหลือเท่าไหร่ละ
ไม่ใช่ดิไม่รู้
เออรอบนี้ต้องต้องเอาให้ได้นะไม่งั้นฆาตกรชนะนะรู้เปล่า
อ่ะเดี๋ยวกูไล่ quest ให้เลยไป engine ก่อนฝั่งซ้ายแล้วทีนี้กูก็โยกไปฝั่งขวาเพราะฝั่งขวา
อ่า
quest เยอะกว่าแล้วทีนี้กูก็ที่มันสัญญาณขึ้นกูก็กำลังจะเดินไปฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายถูกไหมทีนี้มันเสร็จแล้วกูก็เลยลงมาห้องแอดมินแค่นั้นแหละ
อ้อ ผมเริ่มแรกผมเดินเข้าไปที่เบดเมย์ไปทำวัคซีนก่อนเพราะว่ามันใช้เวลานานผมก็เดินวัคซีนไปจากนั้นผมก็ไปที่ทางขวาไปนี่ยิงอุกกาบาตปิ้วปิ้วยิงอุกกาบาตเสร็จก็ไปต่อฝักบัวต่อฝักบัวเสร็จผมก็เดินไปตรงห้องไฟอ่ะที่เราไปซ่อมไฟกันอ่ะจากนั้นผมก็เดินไปแปะมือกับกุ๊บพอแปะมือเสร็จผมก็เดินขึ้นมา
ไอ้ตรงแปะมือ มีปอนนะใกล้ที่สุดเว้ย
ปอบอกว่าอปอยังเห็นกุ๊บอยู่เลยตอนที่แปะมือเสร็จ
มันเห็นแวบเดียวพอเดินไปดูปุ๊บไอ้กุ๊บอยู่พอเดินไปอีกห้องนึงกลับมาเอาไอ้กุ๊บตายแล้ว
แป๊บเดียวไงแล้วคือผมจะทำได้ไง
มุดท่อไง อ่ะผมบอกว่าได้สนสงสัยแล้วอ่ะคนนี้แหละ
เออ
ผมว่า
ไม่ตีหนึ่งวะ
เดี๋ยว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 
พี่เมย์ใช่ไหมพี่เมย์ยอมรับมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กายปอน
จริงอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โคตรเนียนนะปอน
เหี้ยเออโอ้ยตอนแรกว่าจะปวดบอลแล้วว่า
มันเลว
อีเลว
เออ <laughs> ฆ่ายังไงดีวะเรามาทำ quest ด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับหวัดดีเพื่อน BishamonZ นายรู้สึกยังไงบ้างนายคิดว่าใครเป็นฆาตกรเราทำการ เฮ้ยใหม่นะ quest ฉุกเฉินใครมาเป็นคนทำกันนะ เราไปด้านบนหรือด้านล่างดีด้านล่างแล้วกันซิดมาแล้ว เฮ้ยว่าไงซิดเอาโอเคกดดีกดดีเพื่อน โอเค เฮ้ยอยู่สามคนว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย
โคตรง่ายเลย
อะไรปอนมันพูดโคตรง่ายมาถึง
อปอเป็นอันนี้ผมรู้เลยอ่าเดี๋ยวผมเล่า flashback ให้เลยคือตอนนั้นอ่ะผมขึ้นไปดูกล้องวงจรปิดตอนที่ไปทำ
อืม
reactor เสร็จเนี่ยก็อยู่กับพี่เมย์อปอแล้วก็ผมก็ไปดูกล้องวงจรปิดตอนแรกก็ไม่ได้อะไรมากอปอก็มาแบบแวบๆดูแบบว่าแบบเอ้ยถ้าฆ่าพี่เมย์นะกูรู้นะอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยแบบว่าดูกล้องวงจรปิดจากนั้นอปอก็เดินไปซ่อมไฟใช่ไหมเพราะไฟมันดับ
อืม ไม่ได้ซ่อมพี่เดินไปข้างบน
คืออปอเดินไปข้างล่างแหละเดินไปกับพี่เมย์
กูบอกว่ากูไม่ได้ลงไปข้างล่างกูขึ้นไปข้างบนกูจะไปอยู่กับพี่เมย์ได้ไงกูขึ้นไปข้างบนปอน
ใช่แล้วไงเพื่อน ใช่แล้วไง
กาใครเป็นฆาตกรนะฆ่าไอปอนก่อนคนแรกเชื่อผม จริง
<chuckles>
ผมบอกเลยคุณจะปลอดภัย ผมเป็นไปเดียวผมก็ต้องมามาเป็นคนธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกรุ๊ปออกจากเกมไป ดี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  ดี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 เฮ้ยแถวนี้มันเงียบๆเนาะ ไม่เห็นใครสักคน จบง่ายจัง <laughs> เรามาเริ่มใหม่กันหลังจากครั้งที่แล้วนี่จบเร็วเหลือเกินเราจะเน้นไม่ทำ quest นะทุกคนเหมือนเดิมเราจะตามหาฆาตกรให้ได้ครับ มันไล่เราไปทางนู้นแต่ว่าเราขอเดินมานี่ก่อนมาดูก่อน ไม่มี เดี๋ยวเหลือกี่วิเนี่ยสิบสี่วิโอ้ my god โอเคทำแล้ว เฮ้ย เฮ้ยกู๊ปมันทำอะไรโอ้มีปอนด้วยอยู่กันสองคนเลย ตอนนี้มีคนหายครับ คือยังไม่เห็นก๊อฟกับพี่เมย์นะครับบรรยากาศก็เงียบดีนะ มันมีคนเล่นหรือเปล่าวะ สวัสดีเพื่อน <laughs> ไม่มีใครเห็นศพก๊อฟบอกวะ ไม่น่าละก๊อฟหายไปเลยอาฆาตมันเฮ้ยไอ้ฆาตกร
กูปะเนี่ยปิดไฟค่า
ไม่ใช่ผมล่าสุดผมอยู่ขวา
เดี๋ยว กุ๊บรู้ได้ไงว่าศพอยู่ซ้าย
ขวาสุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยหลุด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 มาถึงพูดฝั่งขวาเลย
ก็คือพี่ไม่รู้ไงว่าศพอยู่ซ้ายพี่อยู่ขวาเกือบตลอดเลยนะอ่ะและแล้วเจอที่ไหน
เจอหน้าห้องกล้องเลย ผมโหวตกรุ๊ปนะ ผมสงสัยกรุ๊ปนะ
มาดูพี่เมย์เขาจะบอกใครครับสุดยอด
สัญชาตญาณนักสืบ
มาถึงก็กูอยู่ขวาเลยอะกุ๊บ
ไม่ใช่ผมล่าสุดผมอยู่ขวา
อืมอันนี้มีใครเนี่ย แวบๆเมื่อกี้ เดินตามตูดก่อนแล้วกัน อ๋อ BishamonZ พี่กุ๊บนะครับเดี๋ยวไปดูห้องแอดมินด้วยแล้วกันนะห้องแอดมินนี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถหา Impostor ได้ง่ายเหมือนกัน มี negative สองว่ะ เฮ้ยถ้า negative นี่คือไอ้กุ๊บโดนฆ่าปะวะ โอ้ยมีไล่มีไล่ไปซ้ายมีไล่ไปซ้ายขอดู negative ก่อนพี่เมย์มีพี่เมย์อยู่ พี่เมย์อยู่แถวนี้ เรียบร้อย ไม่ใช่กรุ๊ปครับแต่เป็นใครไม่รู้อ๋อไอปอนพี่เมย์เห็นพี่เมย์เดินขึ้นมาจากตรงนั้น
ไม่ฉันอยู่ห้อง โอ ทู ทิ้งใบไม้อยู่
แล้วพี่เมย์ไม่เห็นศพไม่เดินผ่านมาตรงนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้แวะ
มีสองคนน่ะที่แบบว่าอยู่แถวนั้นนะก็คือไอ้กรุ๊ปตอนแรกเลยที่ผมเจอมันเพราะผมดูในห้องแอดมินไงเห็นมีสองคนตรงห้องไงเนี่ยในกาวิชั่นน่ะผมรู้แน่นอนว่าต้องมีคนตายผมก็เลยเดินไปก็เห็นพี่เมย์เดินสวนขึ้นมาพอดี
เออ
แต่ไม่ใช่กูไงกูบอกไปแล้วไง
ใครครับ
และก่อน โอ ทู พี่เมย์ทำอะไรอะ
โหลดข้างบนไงข้างบนจิ้วๆอ่ะมันจะมีโหลดอยู่อ่ะเออแล้วก่อนหน้านี้กูทิ้งขยะเชื่อไหม
ไม่ก็ไอ้กรุ๊ปไอ้กรุ๊ปฆ่าก่อนแล้วค่อยไปทำที่อื่น
เป็นไปไม่ได้เลย
เพราะ
หลังจากที่เข้าห้องไอ้ในกาวิชั่นใช่ไหมผมก็ไอ้วางเป้าตรงกลางเสร็จปั๊บผมก็เดินสวนเลยเดินสวนกับเจ๊เลย
อ่ะ สวนอะไรเฮ้ยสวนตรงไหน
เจ๊ไม่เห็นเหรอ
เอ้ยฆาตกรมันมองเห็นนะมองกว้างนะฆาตกร
เอ๊
เ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่ที่ที่
เ
อ
ล่าสุดอ่ะ
อ
ที่ล่าสุดอ่ะแยกกันตรงขยะที่กูเห็นแค่นั้นนะ
เอเอ
<chuckles>
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช
ผมไม่ได้โหวตพี่เมย์น่ะ
โอ้ ไม่ใช่
ผมว่าต้องเป็นไอ้กรุ๊ปแน่เลยเชื่อป่ะเพราะว่ามีคนอยู่จุดนั้นจุดเดียวที่ผมเห็นนะไอ้กรุ๊ปแน่นอนไอ้กรุ๊ปไอ้กรุ๊ป เท่าที่ดูอะพี่กรุ๊ปน่าจะมีแรงจูงใจในการฆ่าพี่ปอนนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เขาสืบเก่งไง
แต่มันก็เป็นเพื่อนที่ดีตลอดกับผมนะ
เพื่อนก็ฆ่ากันได้แต่ผมว่าไอ้ก๊อฟบริสุทธิ์ว่ะ
ยืนยันบริสุทธิ์เล่นมากี่ตาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่เป็นสักตา
ถ้าคำที่พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์มาทำ quest ตามจริงอ่ะต้องใช่แน่นอนเพราะพี่เมย์ไม่ใช่ impostor ไงแต่มีคนหนึ่งที่พูดไม่จริง
อืม กูก็พูดจริงๆเพื่อน
ยังไม่ได้พูดถึงมึงเลย
เอาก็มึงบอกก็มันมีอยู่แค่สองคนมึงเข้าใจไหม
อาจจะเป็นไอ้ก๊อฟก็ได้พูดไม่จริงอะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
มึงมึงพูดอ่ะมึงพูดอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นมันมีอยู่กี่คนเองเพื่อน
ไม่รู้
โอ้มาวัดดวง
เออต้องมาโดนแล้วเพื่อน ใครเขาโหวตกูวะเนี่ย
Yes
ไอ้
Yes
โอ้
ดวงได้แย่มาก
ยใครโหวตกู
เกลียดอ่ะ
กอล์ฟทำอะไรลงไป
โถ่เอ้ย
ไอ้กอฟกูสาไล่เลียงทำลายให้มึงฟัง
เออ
แกนี่มันเหลี่ยมจริงๆ
จะไปเชื่อใจคนอย่างมันได้ไง ว้าว สุดยอด ทำไฟดีกว่าเนาะ อืม ไม่ต้องรีบหรอก เอ๊ะ สวัสดีเพื่อนอืมไปก่อนเลยนะไปก่อนเลยนะเพื่อน ไปก่อนเลยนะทำ quest ทำ quest ทำ quest ปิดห้อง secure ไปสวัสดีพี่เมย์ดูพี่เมย์ทิ้งขยะก่อนทิ้งจริงเปล่าโอ้โหจริงนี่หว่า แสดงว่าพี่เมย์ไม่ได้เป็นละหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนพี่ก๊อฟฟันลีเราต้องเดินตามพี่ก๊อฟครับให้พี่ก๊อฟพลูป เฮ้ย ขอทำขอทำ สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง โอเคแล้วไปทำข้างบนดีกว่า เราต้องหาเพื่อนที่จะพลูปช่วยเรา เรียบร้อย
ผมมีคำถามครับ SFOL อะครับ
อยู่กับพี่ก๊อฟครับ
ก่อนหน้าที่คุณจะไป แก้ quest ฉุกเฉินนะ
ตอนแรกผมอยู่ฝั่งขวาแล้วผมก็เดินมาดูพี่เมย์ทิ้งขยะว่าทิ้งจริงหรือเปล่าครับหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปห้องแอดมิน
ใช่
ลีล่ะลี
ก็ก็อยู่กับมันนั่นแหละ
ใช่ผมกำลังทำ quest ฉุกเฉินอยู่ด้วยกับไอ้ก๊อฟ
มีแยกมีแยกตรงไหนกันไหม
อ๋อแยกเฉพาะช่วงแรก เดินไปทางขวา
ก่อนเข้าห้องไฟเจ๊ไปไหนมา
ทิ้งขยะปอก็เห็นข้างล่าง
ใช่พี่เมย์ทิ้งขยะอยู่นี่คุณ report เองหรือเปล่า
กูทิ้งขยะอยู่ใช่ไหมเออแล้วอยู่ดีมันก็วาร์ปมาอยู่ข้างหน้า
แต่เจ๊ไม่เห็นใช่ไหม
เอ้ยพี่เมย์ใครจะไปว่าหาพี่เมย์ผมเดินไปหาพี่เมย์จริงไปดูพี่เมย์โหสาบจะ prove เพื่อพี่เมย์เลยเนี่ยว่าพี่เมย์เป็นหรือไม่เป็นเนี่ย
ผมสงสัย SFOL มากๆครับตอนนี้
คุณค่าย report เองหรือเปล่าคุณกุ๊บ
ออกจากยานไป
ใช่ปะเนี่ย
อ้าว
ไป
แล้วกูก็ไม่ได้เป็นสักตา
เออ
แก้ตัวแก้ตัว <laughs> พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อสักคนเดียวซ่อมไฟก่อนซ่อมไฟก่อนถ้าผมฆ่าไอ้ปอนอะรับรองมีคนรู้แน่นอน รับประกัน พี่เมย์เดินหนีผมเลยอะ เขาคิดว่าผมเป็นแน่เลย ห้องไฟครับห้องไฟ
ตอนแรกเอาปอเดินเดินตีคู่ไปกับก๊อฟไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่พี่ไม่ได้เดินตีคู่ไม่คือตอนแรกอ่ะก่อนก่อนที่จะเดินอ่ะ
สรุปมึงเดินหรือไม่เดินเจ๊อยู่ไหนอะ
ฮะตอนเนี้ยเหรอ
เจ๊ ใช่
ลืม
คิดสถานที่ไม่ออก
เอ้ยพี่เมย์
เออ
ลงมาลืมได้ไง
เอ
โอ้ยกูฟัง
หลักฐานสำคัญ
อยู่อ่ะ
ย
อ่ะตอนแรกทิ้งขยะข้างบนถูกไหมแล้วทีนี้ก็
เรียงสถานที่
อ่ะ
ไปห้อง navigation ไปไปลากไอ้นั่นน่ะลากจรวดอ่ะ
แล้วเจ๊ก็เดินไกลก๊อฟถูกป่ะ
เออ ใช่เห็นเห็นกอล์ฟอยู่แล้วก็เห็นสีแดงด้วย
อ่า อ่า
หืม
เห็นอปอด้วยในห้อง navigation
เฮ้ยผมยังไม่ได้ไปเลยฝั่งขวา
เห็น
ตอนแรกผมเดินลงมากับปอนอยู่ ปอนจำได้ไหมที่ปอนพี่เดินลงมากับปอนไปไปแก้ไฟด้วยกันน่ะ ไม่เรียนอีกแล้วเหรอวะ ในคลิปนี้ขอตัวไว้เพียงแค่นี้ละกันก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของเพื่อนๆกับพี่ๆผมด้วยนะฮะโอเคตามนี้เลยทุกคนอย่าให้ช่องไว้แปะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนถ้าทุกคนชอบเกม Among Us ก็อย่าลืมบอกด้วยนะแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
อืมบ๊ายบาย